ครับผม มื้อนี้ได้โอกาสลูกเขยหยุด งานผสมมันปูน เทคอกหมูพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้บ่ให้หมูมันหลุด เพราะเอาไว้เฮ็ดอันหมู เอาไว้เฮ็ดคอกอันหมูขุน บ่ได้เลี้ยงหลายดอกพี่น้องเอ้ย แม่พันธุ์สองแม่หนึ่งดอก เลี้ยงแม่พันธุ์สองแม่ เฮาเลี้ยงหลายกว่านี้ก็บ่ได้ เพราะหยัง เฮาบ่มีทุน บ่มีทุนสิไปอันซื้อหัวอาหาร เลยเอาเทื่อละน้อยนี่แหละ เลี้ยงหมูขาวสองแม่ แล้วก็เลี้ยงหมูป่าสองแม่ เหลือสองแม่ แต่เก่าผมเลี้ยงเจ็ดแปดแม่ ผมบ่ไหว ผมเลี้ยงบ่ไหว อันนี้กำลังเฮ็ดหมูขุน กำลังขุนนี่ กำลังขุน เพิ่นอยากย้านอยู่นะ ตัวงาม ตัวบ่งามพี่น้องเอ้ย มีตัวหนึ่งรอดกว่าหมู่นี่ ย่อยขนาดเลยตัวนี้ ตัวน้อยๆ อันนี้ ตัวนี้ก็ผสมแล้ว อยู่แล้วนี่ ท้องกำลังออกพี่น้องเอ้ย ท้องกำลังออกเลย กำลังอ้วน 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 สองแม่ ตัวนี้หั่นแม่พันธุ์ตัวนั้นล่ะ เอาออกได้ 3-4 มื้อแล้วล่ะ เอาออกได้ 3-4 มื้อแล้ว คอกตรงนี้คอกหมูป่า ตะกี้ผมเลี้ยงแปดแม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลี้ยงเจ็ดแม่ ผมบ่ไหวหัวอาหาร เจ็ด แปด เก้า กับหมูขาวนะ ผมเลยอยากเอาไว้แค่สองแม่ เอาไว้พอได้ขายเล็กๆ น้อยๆ เพิ่นยังให้ได้แม่ตัวนี้ ลูกมันงามงามพี่เดียวตัวนี้ ลูกมันงามนะพี่น้องเอ้ย หมูป่าตัวนี้ลูกงามอ้วนตะปูตะปูนี่ ยังบ่ได้พอเดือนนะพี่น้องเอ้ยนี่ ประมาณ 10 มื้อนี่แหละ หรือ 20 มื้อนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ แล้วก็แม่นี่แม่หนึ่ง <coughs> แม่นี่ก็ลูกงามอยู่ ตัวนี้ก็ได้ เลี้ยงพอเอาขี้มันไว้ใส่สมุนไพรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกำลังผสม ไปบอกพ่อได้ พ่อสิปิดให้เด้อ ผสม แบบนี้ก่อนมาเบิด โอ้ ครับ ผสมแล้วเรียบร้อย เฮาจะเอาอันนั้นใส่ เฮาบ่มีกะละมัง <laughs> ผสมแล้วเรียบร้อยพี่น้อง กระบะกำลังไปเอา ทางพี้ผสม ทางพุ้นกำลังเอากะละมังมา <laughs> พี่น้องเอ้ย ทางนี้ผสม ทางพี้กำลังลอดมา เอา เพื่อสิได้เอาไว้เฮ็ดอันคอกหมูขุนพี่น้องเอ้ย คือผสมใส่นะคือบาดนี่ คือได้ไหมเห็นไหมโอน ปูนแพงขนาดพี่น้องเอ้ย ปูนสอบละ 140 บาท โคตร